ครับการแข่งขันนะครับในโรงเรียนบ้านม่วงของเรานะครับก็จะแบ่งเป็นสี่สีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสี แดงนะครับสี เหลืองแล้วก็สีชมพู แล้วก็สีฟ้านะครับนะ โดยมี คณะครูนะครับเป็น ประจำสีนะครับสีละสี่ท่านด้วยกันนะครับ ตอนนี้ นะครับ ผู้ถือป้ายโรงเรียนแล้วก็ผู้ถือกระทาได้เดินผ่านนะครับหน้าท่านประธานแล้วนะครับนะ สวยงามมากนะครับนะลุกออกมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5นะครับ บางคนตี 4เลยนะครับ นะเพื่องานวันนี้โดยเฉพาะเนี่ยมี โอ้ นะครับ มีน้องๆนะครับ อนุบาลนะครับนะฮะ แม่ควงกระทาสวยเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> นะนำทีมนะผู้ฝึกซ้อมนะครับครูเต็มดวงปราณีนะหรือครูโกของเรานี่เองนะครูทิพวรรณนะทองเผือกนะครับนะครูสอนระดับชั้นประถมวัยนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่ง